พูดสิพูด
เอ้า ทำอะไรกูครับ และนี่คือเกมอีกี้แห่งวงการฟุตบอลวาย
เย้
ทู เค ทายหน้านักเตะว่าคนนี้คือใครใครแพ้ลงน้
ทำไมแล้ว
นี่ฮะ น
ำไปดูกันสาม
ี่
สอง หนึ่งภาพแรกครับ
โอ้นี่
อะไรของมึงเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ไม่ผมติดหน้า
คูตินโญ่
ถูกต้องครับ
เออเนี่ย
คนนี้คือใครครับ
เอ่อผมว่าหัวทองทองอย่างเงี้ย
อ่ะ
ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมข้ามได้ไหมฮะข้าม
ชอบไหม
บ้าเปล่ายากไป
นุนเยสครับ
ไม่ใช่ครับ
ฟิมิโน่
ถูกต้องครับ
เออ
คนต่อไปครับ
เซอร์ลิงครับ
ถูกต้องครับ
อ่าบาโลเตลลี่ครับ
ถูกต้องครับโอเคเหลือคนสุดท้ายครับเหลือเวลาสิบวิเก้าแปดเจ็ดหกถูกต้องครับ
ปีเตอร์เขา เดอร์เขา
เฮ้ย
และพี่เกมทำเวลาไปทั้งหมดห้าสิบเจ็ดวินาที
ห้าสิบเจ็ดวินาทีครับ
มา
และเกมต่อไปเป็นตาของพี่เบลขอบสนามในหมวดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มครับ
ใครวะ
นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วาย ทู เค เฮีย
ว าย ทู เค รุ่นฝั่งที่จะลอยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ข้ามไปก่อน
ข้ามก่อนครับใครครับ
อย่านี่เบลเบกเหรอ
ไม่ใช่ครับ
คันโตน่าเหรอ
ไม่ใช่ครับข้ามครับใครครับ
โซชา
ไม่ใช่ครับ
ฮากีฟอะนะ
ไม่ใช่ครับ
ออนเลนกิก
ไม่ใช่ครับ
ไอเชดโด
ข้าม
เอ้าวนไป
เฮ้ย ลีโอเฟอร์ดินานใช่แอนเดอร์สัน
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เออ
แกล้งกูชัด
สิบวิเก้าแปด
ข้ามก่อนไหมดูอีกตัวเผื่อได้
เจ็ด หก
ดูอีกตัวข้าม
ดูอีกตัวตัว
ห้าสี่
เฮ้ย
สามสอง
ไอ้เหี้ยตัวเดิมเลย
หนึ่งศูนย์
ไม่ง่ายหรอกยิ่งพวกตัว วาย ทู เค อีกี้พวกนี้ด้วย
เริ่มครับ
ข้าม
ข้ามครับใครครับ
ข้ามก่อนกูกูเรย่า
ไม่ใช่ครับ
ฮะข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน
ข้ามครับใครครับ
เฮ้ยง่าย
ด็อกบาร์
ถูกครับ
อันเนี้ยได้
ใครครับ
ด็อกโจโค
ถูกครับใครครับ
โจดี้มอริสเทียรี่จอห์นเทอร์รี่
ไม่ใช่ครับถูกต้องครับสองลูกครับยี่สิบหกวิสามสิบวิครับ
ไอ้เหี้ยไวไป
อะไรวะ
ใครครับ
แลมพาร์ดไม่ใช่ดูอีกตัวดิขอดูอีกตัวดิ
กลับไปตัวแรกครับ
กาลาเกอร์เหรอ
ไม่ใช่ครับ
นึกไม่ออกอ่ะ
เจ็ด
กี่วิแล้วกี่วิแล้ว
หก
แพ้แล้ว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 นึกไม่ออกใครวะ
ห้าสี่สามสอง
ใครวะ
มึงคิดโจทย์
หนึ่งหมดเวลา
ใครวะ ใครวะ
คิดโจทย์มาได้ยังไงวะ
ใครวะ
ไม่เดี๋ยวกูงง
ไม่แล้วทำไมผมชนะได้
ไม่มันลิเวอร์พูลมันง่าย
นี่คือตัวอย่างของการที่แพ้เราไม่ยอมรับนะฮะอ่ะมันง่ายอ่ะ
แต่กูแค่จะบอกว่าโจทย์แต่คือแบบ
เออ
มึงทายหน้าคนมึงจะปิดหน้าเขาทำไม
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะยืนออกมายืนออกมาลงน้ำเองผม
ขอดูหน่อย
อ่ะ
ผมผมแพ้ผม
ได้ได้ได้
ผมแพ้ ผมแพ้อ่ะผมแพ้อ่ะผมตอบได้ผมแพ้โอ้โห คุณเดวโอ้โห เอาเกมไม่ยุติธรรมมีคนแบบนี้ล้มกติกา ไอ้พอเราชนะเราก็บอกว่าเฮ้ยมันโกงหรือเปล่าโอ้ยไอ้เหี้ยแล้วเยี่ยวนอนทับเยี่ยวตัวเองอีก